อ้าวสวัสดีครับมาพบกับ รายการกินมาม่าในเกม12หางนะครับ วันนี้ ผมได้ทำการสร้างกิลด์แล้วครับมีชื่อว่า MasterAngel ใครรู้จักนารูโตะ999 มาหาที เอาละครับ ตอนนี้ M Hunter ของเราก็คือพี่อาร์ตนะครับแต่เขาไม่บอกอายุผมครับ อันนี้ก็ ใครวะ ใครก็ไม่รู้แต่ว่าเล่นค่อนข้างโหดเลยทีเดียว ดูชุดดาวแดงของเขาครับ เป็นตัวอย่าง แล้วก็จะมาแนะนำ ใครดีอะ นี่ครับตามสายลมคนนี้เป็น คนที่มีกวินเวล66แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโหดโหดเลยทีเดียว และคราวนี้เราก็ ไปแนะนำใครอีกอะ แต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะเอาแนะนำมาหลายๆคนนะครับ เอ้ยนี่คือน้องลาวาครับ คือเป็นน้องของผมเอง แล้วก็มีฟุกครับ พี่ฟุกครับ พี่ฟุกนี่ก็ถือว่าเป็นตัว แบบตัวเทพตัวหนึ่งของกิวเราเลย นี่น้องลาวาครับเพื่อนผม <laughs> แล้วก็ผมก็ต้องจบแค่นี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมานำ present ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ